คัน
เบิ่งขามันย้อนอยู่ข้างล่างบุดอ่ะเบิ่งขามัน
คันมึงสิเป็นเจ้าของ <laughs>
แต่ว่ามันบ่เห็ดพอมันว่างั้น
คันมึงสินอนเฝ้าปะนี่โอ้ยมึงยายก็ให้ยายยกมาแล้วดกให้มึงโหลดซ้ำรถเข็นมึงก็สิเอา
เล่นอยู่นี่แหละลูกมันจะพอก้าวขึ้นเลยก้าวขึ้นก้าวขึ้น
อ้าว เสียมาแล้วมึง โอ้ยโอ้ยขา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 
ไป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 
ขา เสียมา โอ้ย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 คืนคืนน้ำพอคืนน้ำพอคืนน้ำพอย่านหยังมันได้แล้วมันได้แล้วแม่เออมันมันเจอกันคนละครึ่งทางแล้ว
กูยัด ไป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 
โอ้นั่งยากนะ
ไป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 
เดี๋ยว มันนั่งยากเออเออมันยืนมาได้ <laughs> โอ้ยโอ้ยขาหลุดขาหลุดขาหลุด
อย่านะเออนอนเลยมามามันกัดบ่ได้เพราะว่ามันยืนบ่ดี
ขาหลุด อ้าวทำไมสองตัวผู้ได้ขึ้น แล้วสากได้เดินตามนะ
ขึ้นอยู่บ่อ้วนน่ะ อ้วนขึ้นบ่ลูก
ขึ้นได้บ่นี่ มันขึ้นบ่ได้
อ้วนหมดติด
Action
ไปลูกไปไปไป
ปล่อยลงจากรถดู
ไปเร็วๆมามามา มายายวันจะเอารถไปหาหมอเร็วๆ
ยายจะเอารถไปใช้นะครับ แต่ว่า
แต่ว่าแม่บอกกล้าอุ้มนี่แม่ยานมันกัด
มีเด็กน้อยห่วงรถอยู่หนึ่งหนึ่งชิ้น เพราะว่าบักเขาเจ้าอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ
แล้วบักเจ้าเด้ เขาสวยปะตั้งเขาสวยปะตั้งเขาเจ้าสิลงลูกไหม
ยายจะเอารถไปใช้
มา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  มายายจะเอารถลูกมาเร็วๆ
ร่วมส่งกำลังใจให้คุณยายนะครับ ไม่รู้ว่าคุณยายจะสามารถเอารถกลับคืนมาได้หรือเปล่า
ยายจะไปขนน้ำลูกเร็ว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 ลงมา
ไม่ลงครับไม่ลง ไม่ลง โอ้
เร็ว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 
เอาถุงขยะมาล่อเหนียวเหนียวไม่ได้โง่นะยาย
ไปไป ไป
เหนียวไม่ได้โง่นะยาย
ไปลูกมา เอานั่งอันนี้ก็อยากขึ้นอีกแล้ว
อยากมีส่วนร่วมในชีวิตกับทุกตอนนั่นละ
เขาไม่ได้ไปลูกโอ้ ย มึงเนี่ย
เออ เออมันกูสิปีนขึ้นว่าตึงๆพุ่นปะนี่เออ
ว่าน่ะ
เออยานบ่ที่หนึ่งครับ
โอ๊ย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 
หอมแน่หอมแน่หอมแน่ยายหอมแน่หนูเก่งบ่ยายหอมแน่หนูเก่งบ่
ลงมาลูกมันยืนมาได้มันยืนมาได้มัน
หนูเก่งบ่หอมแน่ยายหอมแน่
อ๋อมีหลีวะ
โอ้ยเอาคือเอาลงไปที่นี่
อืมบาบามันยืนยากมันยืนยากลงมาบักแนวกันลงมา
ไม่ลงครับ โอ้เหนียวชอบอยู่ตรงนี้
อย่าขึ้น ยาย
อ้าว
ยายเสียรถ
พี่สวยขึ้นได้ทำไมสากขึ้นไม่ได้วะ
ลงมาลงมา ลงมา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 เร็วบกล้าบายเด้
บักเขาเจ้าก็เป็นตัวไปห่วงนี่น่ะนะ
ญาติมันห่วง เจ้า เจ้าออกมาพี่ เจ้าออกมาพี่ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่
นั่นห่วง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 
ออกไปว่าออกไป
เจ้า
รถเข็นผม รถเข็นผม
ปาด
ออกไปรถเข็นผม
ไป
รถเข็นผม รถเข็นผม
นั่นเจ้าสั่นก็เอาดิหั่น
ย่านแต่บสนะ
อืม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 ญาติตะวัสนะกูบ่ได้ กูบ่ได้ขึ้นนะมึงแต่ว่ากูก็สิเอาของมึงน่ะโพดแล้ว
รถเข็นผม รถเข็นผม ออกไปพ่อออกไปรถเข็นผม รถเข็นผม
ปาดเป็นตาหน้าอีหลีบักกันนี่
เอาแม่ เจ้าสิได้ใส่บ่ไอ้ไอ้ใส่ใส่ใส่บ่ซาเล้งมื้อนี้
เก่งล่ะเป็นผู้อุ้ม
บ่บ่เก็บบ่ใส่รถเนาะ
เอาเพื่อนที่เอารถไปขนน้ำลูกเร็วๆลงมา
ไม่เอา
ลงมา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 
รถเข็นผม ของผม
เร็วๆเร็วๆเร็วๆมา
ของผม
ลง มันหวงพอมันนี่เดี๋ยวดิ
แม่ขับออกไปเลย
ไปแล้วนะ
ขับออกไปเลย
ไปแล้วนะย่ายย่ายวันถ่าย่ายวันถ่าเอารถ
หืม
เอามันไปทิมกันเด้อลูกอย่าขึ้นมาเด้อเอามันไปทิมกันเด้อ
มักแล้วบัดนี้นี่ หือมักแล้วบัดนี้นี่ มักบัดที่นี่
เอาบักเหนียวไปทิมกัน
เฮ้ย ไปจะได้ไปเที่ยวแต่โอ้ยโอ้ย
อย่าขึ้นเด้อบักข้าวเหนียว
โอ้ยโอ้ยมาคนเดียวเดี๋ยวไปแล้วมาคนเดียวเดี๋ยวไปตัวเดียว เล่นไปทางหน้าประตูเล่นไปทางหน้าประตูอีสวยเล่นไปทางหน้าประตู <laughs> ความมันที่หนึ่ง
ตรงนี้
มันกับบอลงอีหลี
เออว่ะอีสวยมันก็แกมันจะดี
เฮ้ยเล่นไปทางหน้าประตูเล่นไปทางหน้าประตูเล่นไปทางหน้าประตู โอ้รถของเหมียวเหมียวไม่ลงครับ ที่หนึ่งอีหลีว่ามรดกกับเป็นของบ้านอะไรล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งรถอัน ขนาดว่าเสียวรถไปค้นน้ำเนาะมันยังไม่ยอมลงจากรถเนาะรถเข็นมันยังเสียวเนาะซาเล้งมันยังเสียวเนาะ อู้โอ้ไม่เอาแล้ว นั่งลำบากชิบหายเลย
เฮ้ยมึงดู มึงดู
อยากลงไปหาเลี้ยงพอพูดหน้าพูดหน้า
หวงรถเบิ้ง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 
เบิ่งเบิ่งมันห่วงรถมันห่วงรถดูพี่น้องมันห่วงรถมันห่วงรถ
เก่งเก่งมันสิกัดใส่แม่ดิเก่ง
มันวนมันวนอยู่มันวนอยู่ ของผมครับพ่อ
มามา
วนแล้ววนแล้วแสดงว่าเป็นเจ้าของแห้ง
ก้าวขึ้นเลยก้าวขึ้นก้าวขึ้น
อ้าว เสียมาเรามึงโอ้ยโอ้ยขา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 
ไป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 
ขา เสียมาโอ้ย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 คืนคืนน้ำพอคืนน้ำพอ
กูยาน
คืนน้ำพอย่านหยังมันได้แล้วมันได้แล้วแม่เออมันมันเจอกันคนละครึ่งทางแล้ว
ไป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 
โอ้นั่งยากนะ
ไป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 
เดี๋ยว มันนั่งยากเออเออมันยืนมาได้ <laughs> โอ้ยโอ้ยขาหลุดขาหลุดขาหลุด
อย่านะ
มันอยากโอ้ยโอ้ยขาหลุดขาหลุดขาหลุด
เออนอนเลยบ่บ่มันกัดบ่ได้เพราะว่ามันยืนบ่ดี
<laughs> อยากแต่บอที่หนึ่ง
เออ
อ้าวทำไมสองตัวผู้ได้ขึ้น แล้วสากได้เดินตามนะ
ขึ้นอยู่บ่อ้วนอ่ะ อ้วนขึ้นบ่ลูก
ขึ้นได้บ่นี่ มันขึ้นบ่ได้
อ้วนหมดติด
<laughs> คือนั่งเจียมเจียมใช่ปะ
FC หน่อย FC หน่อย
อ้าว คือเมืองคางเมืองแน่แท้ โอ้ย สุดท้ายสูกับพอพอลูกสูก็ต้องได้ขึ้นคนละเคืองทางเนาะ
โคตรเนาะจอดไว้แถวนี้ดิเนี่ยจอดไว้แถวนี้ดิลูก
ญาติจะแพ้เด้ เออจอดไปเลยแม่จอดไปเลย
เขาห่มเนาะ
บ่ลงกับสร้างมัน
ยายสิมาเอา
แต่แม่นมึงแย่งกันยันแต่บ่ได้ขึ้นเนาะพ่อลูกเล่นปานเด็กน้อยสุมหามึงเอ้ย
เฮ็ดจังไหนสิลงได้บัด
บ่ให้มันลงไงมันอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้มันสิสู้กัน
ให้มันซุ่นไปโลดบอกเขาเจ้ามึงยืนมึงห้ามขยับเด้ขามึงสิตกตกล่อง
มันคุ้นกันแล้วมันก็สิ
อัน เจ้าลงแล้วเจ้าลงแล้วโอ้ยเหยียบลูกพ่อ <laughs>
บักอันนั้นบักอันนั้นลูกบ่ทันซื่อๆบักอันนี้ลูกยาก
เหยียบลูกแล้ว เออ
อืมแต่มันลูกไว้น่ะมันมันเฮ็ดเขาแล้ว
เอาขัน
เบิ่งขามันย้อนอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะเบิ่งขามัน
ขันมึงสิเป็นเจ้าของ <laughs>
แต่ว่ามันบ่เฮ็ดพอมันว่างั้น
<laughs> ขันมึงสินอนเฝ้าปะนี่โอ้ยมึงยายก็ให้ยายยกมาแล้วดกให้มึงโหลดซ้ำรถเข็นมึงก็สิเอา
เล่นอยู่นี่แหละลูกมันจะคม
เอาเบิดสุยางมาคาขวมึงไงเบิ่งขามันยาย
แต่มันลุกไงมันกัดบอลแถว
นอนเฝ้าอ่ะรถเข็นแม่ยาย
ลงมา ลงมา ปวดเนาะมึงเนาะ
รถเข็นมึงก็สิเอาติโดนี่
หมามันลุกมาได้
ซาลงซาเล้งมึงก็สิเอาเบิดติโดนี่
ไปหาเนี่ยมาปุ๋ยมันเนี่ยไปมันยังได้นั่งดีไป
เบิ่งดูพี่น้อง พี่น้องเบิ่งดู
เบอร์เหนียวเอาทุกอย่างแหละที่เป็นของยายอะมันต้องเป็นของเหนียวมรดกทั้งหมดต้องเป็นของเหนียว
มึงขามัน
อันใดกัสนะเขาหมด
มันต้องเป็นของเหนียวทุกอย่าง
ไปเร็ว ไปเร็ว
เออ ตอนนี้เหนียวชนะแล้วครับพี่ๆครับ ตอนนี้เหนียวได้เป็นเจ้าของซาเล้งแต่เพียงผู้เดียว เชื่อเถอะมันเป็นกลิ่นเหนียวอนาคตยายก็ดมกลิ่นฉี่ที่เหนียวฉี่ใส่ แล้วยายก็โอนให้เหนียว
พี่น้องเบิ่งขามันเด้อผุนมันย้อนลงมาผุนน่ะบุยกูว่าแม่นอันซูเปอร์แมนว่าอันทาทามึงนอนน่ะนะแล้วก็บ่ได้นอนสำบายพร้อมเด้นอนลำบากพร้อมเด้แต่ว่ากะสินอนโอ้ย อันผู้ใดว่าอันมันโพดโพเกินไปเด้อพี่น้องเด้อหมาตัวเนี้ยคอมเมนต์บอกผมแน่ผมบ่รู้เลยว่าอันสิ่งที่มันเป็นอยู่มันปกติในเรื่องของหมาบ่หรือว่าผู้ใด มันเป็นปกติในแบบที่หมาเป็นบอหรือว่ามันผิดปกติหรือว่ามันสลาดเกินไปสำหรับปลาข้าวเหนียวนี่นะซาเล้งย่ายมันยังสิเอาคิดเบื้องโลดขนาดหม้อและดกย่ายมันเอาไปแล้วซาเล้งมันยังบ่ให้ผู้ใดจับน้ำหมาบ้านใครเป็นแบบนี้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วุ่นวายสตอรี่ channel แล้วกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะโอ้ยเบิ่งเบิ่งมันลุกแล้ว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 ลุกแล้วมึงลงไหนก็ลงไปโลดมึงนางเฝ้าเบิดมือมึงกับนางเฝ้าไปโลดบ่มีผู้ใดเอานะมึงดอกบัดนี้
เออโอ้โอ้ไม่อยู่แล้ว เจ็บเจ็บโอ้โอ้โอ้ยลงดีกว่าเจ็บขาลำบากชิบหายเอาไปเถอะซาเล้งเนี่ยเก่งจะเอาก็เอาไปเถอะไม่เอาแล้วไปนอนในคอกดีกว่าสบายกว่าเยอะเลย